สวัสดีค่ะชื่อวันรวีสุขสำราญ เป็นเบาหวานมาเมื่ออายุ30กว่าได้เข้ารับการรักษาจากคุณหมอรับประทานยาหลายเม็ดมากแต่ละมือ้อทำให้เป็นกังวลว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับไตและเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนเกี่ยวกับการที่เป็นโรคเบาหวานในเวลากลางคืนก็จะลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยหลายครั้งทำให้ไม่ได้หลับได้นอนสุขภาพก็อ่อนแออ่อนเพียเหนื่อยง่าย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งได้พบเจออาหารเสริมชนิดนี้ได้ซื้อมารับประทานรับประทานเช้าละหนึ่งซองก่อนอาหารเช้ารับประทานมาเป็นเวลาสิบปีไป เข้ารับการรักษากับคุณหมอพบแพทย์คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานปกติค่ะไม่มีโรคแทรกซ้อนไม่มีโรคไตทําให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงตอนกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยเหมือนเคยทําให้เรามีความสุข จึงขอขอบคุณอาหารเสริมชนิดนี้มากนะคะที่ทำให้เราดำรงชีวิตยังมีความสุขอยู่ยังมีความสุขทุกวันนี้จนกระทั่งอายุ62ปีแล้วค่ะ